ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆคนเลยครับ วันนี้พี่ต้นจะพามาทัวร์นะครับผมเป็น Toy Tour ละกันเนาะแล้วก็จะพามาดูของเล่นนะครับผมในโซนของ Toys R Us แล้วก็ที่สำคัญจะไปโซนของเซ็นทรัลนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Toys R Us ก่อนนี่ ไปกันเลยครับกับรายการ ToysTour ทัวร์ทอยของ Thetonhero ครับผมไปครับ เย้ นี่คือเรายืนอยู่ข้างหน้า Toys R Us นะครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ชั้นที่ 6 นะครับผม ชั้นที่ 6 ของ Central World นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นเลโก้อ๋อโทษทีครับ ไม่ใช่เป็นเลโก้ เป็นรถไฟโทมัสนะครับผม นี่ แล้วก็จะเป็นโทมัสเฟนแล้วก็จะเป็นพวก Hot Wheels นะครับ แล้วก็จะมี Hot Wheels จริงๆ พี่ต้นเห็นหลายอันเลยที่พี่ต้นอยากได้ในส่วนของ Hot Wheels นะ แต่จริงๆ อยากได้ในส่วนของพวกที่เป็นแบทแมนที่เป็นตัว replica อีกทีหนึ่งนะครับ นี่มันมีตัวใหม่มาก็จะเป็น Skyline นะครับ พี่ต้นอยากสะสมไอ้ประเภทที่มันเขียนว่า Hot Wheels แบบนี้นะครับ พี่ต้นว่ามันสวยนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมี Hot Wheels Premium แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีของเล่นนะครับ ที่เป็นของเล่นวัยเด็กนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลโก้กันดีกว่านะครับ ไปดูเลโก้กัน เลโก้นะครับ เลโก้ตอนนี้ก็มีอัปเดตนะ ก็จะมีเลโก้ที่เป็น Star Wars Build Figure นะครับ ก็จะเป็น 855 แล้วก็จะมี Hyper Speed นะครับ นี่ก็จะมีอย่างนี้เลยให้ดู Hyper Speed ก็จะมีรุ่นที่เป็นตัวนี้นะครับ Speed Champion นะครับ แล้วก็เป็น Lotus อันเมื่อกี้เป็น Ferrari เนาะ Lamborghini Mercedes-Benz Aston Martin นะครับ จริงๆ มันก็จะมีคอลเลกชันที่ในอดีตก็จะมีพวกที่เป็น Supra ของ Toyota แล้วก็ Nissan นะ แล้วนี่ก็จะเป็น Mario เห็นไหมอย่างที่พี่ต้นบอก บางสาขาจะมี 2 ตัวเลยเห็นไหมนะครับ Luigi กับ Mario เห็นไหมความต่างคือต่างกันแค่สีแต่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีชุดนะ แล้วก็เลโก้ที่มาใหม่ก็จะมีพวกเลโก้ที่เป็นเลโก้ซิตี้ที่เป็นราคาอยู่ที่ประมาณ 380 นะครับ เนี่ยก็คือจะมีพวกรถตำรวจเครื่องบินนะครับ แล้วก็จะมีเลโก้ที่เป็นนินจาโกนะครับตัวนี้ยังมีอยู่นะ ส่วนใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์จะมีนะครับผมพวกงาน Toys R Us จะมีประมาณที่เป็นคอลเลกชันนี้ก็คือ Ninja Ultra Combo Merge นะครับ Merge Tech ก็คือพวกหุ่นยนต์นะ แล้วก็จะมี Ninja Go นะครับที่เป็น Hydro Bounty นะครับ แล้วก็มีเลโก้แล้วก็จะมี Jurassic World Dominion ภาคใหม่นะ อย่างที่พี่ต้นบอกของเล่น spoil หนังนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็น 3,820 มันก็จะมีเลโก้เซตเล็ก นะครับคือเหมือนกับว่าเวลาเขาคิดราคาของ brick เลโก้เนี่ยจะให้ดูจำนวน brick นะครับจำนวน brick แล้วก็จำนวน figure ที่เป็น action figure อย่างตัวนี้ก็จะมี Blue กับ Beta เห็นไหมแล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวคอลเลกชันที่เป็นเด็กด้วยนะครับแต่ก็จะมีอีกอันนึงเห็นไหมจำนวน brick ก็จะใหญ่ขึ้นถูกไหมนะครับผม แล้วก็จะมีเลโก้อย่างเงี้ยราคาก็คือขึ้นอยู่กับจำนวน brick ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการดีไซน์นะครับแล้วก็จะมีกล่องใหญ่แล้วก็จะมีนี่ Buzz Lightyear นะครับมาใหม่ นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับลิขสิทธิ์เหมือนกันนะอย่างเช่น Buzz Lightyear ไหมกล่องนี้คือเล็กมากนะครับแต่ 1,095 เล็กกว่ากล่องที่เป็น งานของ Doctor Strange อีกนะครับแล้วก็จะมีนี่มาใหม่ มีเยอะเลยดู นี่ ใครตามหามาได้เลยนะครับนี่เยอะมาก ราคา 2,075 นะครับพี่ต้นก็สนใจเป็น Ghost Boat นะครับ คือจริงๆหนังเรื่องของ Thor พี่ต้นก็สนใจตัวนี้แต่พี่ต้นอยากได้ตัวที่เป็น Asgard World มากกว่านะครับ Attack on Asgard อีกตัวหนึ่งนะครับกล่องละ750เดี๋ยวจะลองไปดูอีกที่หนึ่งก่อนนะครับตัวนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูข้างหลัง นะ นี่ตัวนี้มันก็จะเปิดได้นะเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ Ghost Boat แล้วก็จะมีตัวนี้คือ Gorr นะครับถ้าเป็นในเวอร์ชันการ์ตูนน่าจะดำหน่อยแล้วก็จะมีตัวที่เป็นหมวกคลุมกับผ้าคลุม อันนี้ก็เป็น Mighty Thor Jane อันนี้ก็จะเป็น Thor นะครับแล้วก็เป็นคองนะครับจริงๆตัวนี้ควรซื้อคู่กับตัวที่เป็น Fun Pack นะท่านผู้ชมนะ โอเคถ้าด้านหลังก็จะเป็น Lego Dot นะครับผมแล้วก็ Friend นะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานที่คล้ายๆ Brush นะครับก็คือเป็นงานหัวครึ่งหนึ่งก็จะมี Mandalorian มาแล้วก็จะมีแบทแมนตัวเก่าอยู่นะครับ ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ นี่ นะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็จะมีพวกงานที่เป็นเทคนิคด้วยอันนี้ก็จะมาใหม่ เดี๋ยวนี้พี่ต้นซื้อไปแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ นะ ตัวนี้ก็750เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยก็คือดีไซน์การออกแบบลิขสิทธิ์นะเห็นไหมกล่องเนี้ยโดยส่วนใหญ่ fig จะประมาณ159ตัวนะ ก็อยู่ที่ประมาณ755แล้วก็จะมี Eternal นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ Light of the Domo ตัวนี้แต่ก่อนตอนที่หนังเข้าใหม่ๆคือหาโคตรยากตอนนี้คือเหลือเยอะมาก แล้วก็จะมี Batcave นะครับของ The Batman ไซส์นี้ก็คุ้มนะเนี่ยมันจะได้ figure คือทั้งหมด6ตัวนะครับแล้วก็ได้ Batcave นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูของเล่นอื่นกันบ้างอย่างเช่น Hot Wheels อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน Hot Wheels ทั้งหมดนะ ตอนนี้ก็คือซื้อ3แถม1นะครับ อันนี้เป็น Hot Wheels เหมือนกันฝั่งนู้นก็จะเป็น Premium กับ Tomy Takara นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น Playmobil นะครับ ก็จะมีงาน Scooby-Doo นะครับงาน Novamore นะแล้วก็จะมีนี่ ปิกาจู นะครับ นี่ปิกาจูนะ เขาเรียกโปเกมอนนะ นี่แล้วก็จะมีงาน Playmobil ด้านนี้เหมือนกัน ถ้าของ Toys R Us เหมือนกับ Playmobil ไม่ได้ลงเยอะนะ แต่ Playmobil เองก็จะมี store ที่เป็น Officially อยู่ที่Terminal 1 นะครับ แล้วก็ที่เซ็นทรัลบางนา ก็คือเป็น dealer นะครับ ใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Jurassic World นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกงานอันเก่าเลย Amber Collection นี่คือชุดเก่านะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นHammond Collection นะนี่จะเป็น Amber Collection ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นภาคที่เป็นพวกอยู่ใน Netflix ด้วยนะครับ ก็ที่เป็น Jurassic World Camp Creature เนาะ แล้วก็จะมีใหม่ล่าสุดที่มาจากวังเด็กนะครับ วังเด็กก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวใหม่คือรถอันนี้เนาะ คือความ special ของตัวใหม่ล่าสุดของไอ้ตัวเนี้ย คือมันจะมี DNA DNA คืออันนี้ นี่ DNA ตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะเอาไปสแกนนะครับ DNA อยู่ตรงนี้ นี่ เนี่ย DNA นะครับ เพื่อจะเอาไปสแกนในแอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็จะมีงานที่เป็น diorama แล้วก็จะมีงานที่เป็น mini mini ตัวนี้ราคาถูกลงนะ แต่ก่อนตัวนี้ประมาณ 300 แล้วก็เป็นถุงสูงพลาสติก ตอนนี้เป็นกล่องนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันคลำได้ แต่เดี๋ยวนี้คลำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากาก แล้วก็จะมีตัวที่เป็นไซส์เขาเรียก Titan Series เนาะ แล้วก็จะมีนี่เขาเรียก Hammond Collection Hammond Collection เนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็นตัวเป็นตัวคนแต่จะเป็นไซส์ 3.75 นะ Hammond Collection ก็จะประมาณนี้ เนี่ยมันจะมีเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้คือ Bionic แล้วก็นี่ก็จะเป็น Parasaurolophus เอออ่านยากเหมือนกันชื่อไดโนเสาร์เนี่ย แล้วก็จะมีตัวใหญ่ แล้วก็งานมาใหม่อันนึงคืองานของวังเด็กทอยแลนด์เหมือนกันมาจากวังเด็กแกลเลียนะครับผมอยู่ที่วิภาวดีนะใครไปดูได้เลย ก็จะมีงานของบัสไลเยียนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 5 inch นะครับ จริงๆ wave นี้เป็น wave แรกนะ มันจะมี wave อีกอันหนึ่งก็คือเป็น wave ที่ 2 แล้วก็จะมี collection อีกอันหนึ่งคือ collection ที่เรียกว่า Crystal Collection นะ และเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยพี่ต้นอยากได้มาก แต่ติดที่ว่ามันเป็นขาสปริงเนี่ยเนาะไอ้นี่จะถือปืนข้างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปีกนะ จริงๆก็คือสนใจแหละ เดี๋ยวกะว่าจะลองไปถอยดูนะครับ จริงๆ อันนึงที่พี่ต้นสนใจในคอลเลกชันนี้ก็คือมีคอลเลกชันตัวนี้ และพี่ต้นสนใจตัวนี้ นี่ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ อันนี้คือพี่ต้นสนใจ 2 ตัวนี้ มันคือในคอลเลกชันเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ มันคือคอลเลกชันที่สามารถที่จะเล่นเป็น action figure ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบสเกลต่อสเกลในหนังเนี่ย ตัวนี้ก็คือจะเล็กกว่าประมาณขา ถ้าอยู่ในโหมดของต่อสู้เนาะ แล้วก็จะมีงานที่เป็นแบบนี้เป็น 12 inch นะครับ พี่ต้นเคยเจอ 12 inch ที่คุ้มมาก ๆ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โซน Central World นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของ Master of the Universe คือตอนนี้เนี่ยวังเด็กเนี่ยกินตลาดในส่วนของฝั่ง Toys R Us ไปเยอะมากนะครับ ซึ่งของวังเด็กตอนนี้มาใหม่เยอะมากจริงๆ อันนี้เป็น Master of the Universe นะ นี่ เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้งาน Hasbro ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า Hasbro เองเนี่ยไม่ได้ทำตลาดในไทยมาพอสมควรแล้วเพราะ Hasbro เขาย้ายไปอยู่ที่มาเลเซียแล้วนะ จะมี Hasbro รุ่นเก่าๆยังอยู่นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตาม dealer แล้วอย่างรุ่นล่าสุดตอนนี้ที่มาเนี่ยคือได้ลิขสิทธิ์มาก็คือเป็น Eternal นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับ นี่ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูก็จะเป็นพวก งานกาชาปองนะครับพี่จะพาไปดูคร่าวๆอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนักเพราะเราจะพาทัวร์แบบกว้างๆในโซนของเล่นหลายๆที่นะครับ นี่ก็จะมีกาชาปอง อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์เซนไตนะ แล้วก็มีโดราเอมอน โปเกมอนนะครับผม มาดูด้านนี้ซิมีอะไรมีวันพีซด้วยนะครับ Dragon Ball นะครับผมแล้วก็จะมีงาน เขาเรียกว่า Max Rider Dragon Ball นะครับผม พี่ต้นอยากได้เซตนี้นี่เซตนี้เลย นี่ คือน่ารักมากเป็นตุ๊กตาลมลุกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆนะครับในส่วนของฝั่ง Toys R Us ทั้งหมดนะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ Central World กันครับไปกันเลยตามพี่ต้นไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่โซนของ Central World ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูToysTour ทัวร์ทอยที่เป็นเกี่ยวกับของเล่นที่โซนเซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับเบื้องต้นก็คือ เซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยแต่ก่อนตรงนั้นเราจะเรียกว่าเซนนะครับแล้วตอนหลังเซนเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้าในมุมของพี่ต้นคือเขาเหมือนกับว่าลิขสิทธิ์เขาปิดตัวลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วเนาะก็เข้ามา ผู้กิจการทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของเซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยมันก็จะลงของเล่นประเภทแม็กฟาเรนเยอะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันนะครับแล้วก็จะมีงานพวก Spin Master นะครับผม งาน Hot Wheels งานเลโก้บางส่วนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆก็ยังอยู่ที่ชั้น 6 นะเดี๋ยวเราจะเดินผ่านร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวไปกันครับ เราถึงหน้าเซ็นทรัลกันแล้วนะครับ ในเซ็นทรัลเองเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่แบบว่าจัดโซนต่างๆนี่ข้างหน้าเซ็นทรัลก็จะมี Funko Pop ตัวนี้จะเป็นน้องเดรฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันตรงนู้นนะครับผม ว่าวันนี้ของเล่นเองเนี่ยในส่วนของฝั่งเซ็นทรัลเองเนี่ยเขามีจัดอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมนะ คือเบื้องต้นเองเนี่ยวันนี้เป็นคลิป Toy Tour นะห้างของเซ็นทรัลนะครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูของเล่นฝั่งเซ็นทรัลบ้างว่า พอมันไม่มี Hasbro แล้วเนี่ยพอมันไม่มี Transformer แล้วเนี่ยพอมันไม่มีงาน Marvel แล้วเนี่ยเขามีของอะไรมาลงไปกันเลยครับ โอเคจุดแรกก็จะเป็นจุดของเลโก้นะครับผมเลโก้ของฝั่งโซนเซ็นทรัลนะเดี๋ยวพามาดู ก็จะมี Lego Mario นะครับเหมือนเดิม Lego City นะครับ Lego Disney นะครับ Duo Pro นะครับผม Dot แล้วก็ Lego ที่เป็นงาน Create นะครับเป็นไอเดียนะครับเนี่ยเป็นงานกรอบรูป แล้วก็จะมี Lego งานหัว งาน Star Wars นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยานที่อยู่ใน Star Wars นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Ninjago อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานลดราคาของ Spin Master แล้วก็จะมี BM นะครับ เหลือ 2 กล่อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Lego Mega Box นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ลดเฉพาะรุ่นก็คือ Troll นะครับผม Troll นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูงานฝั่ง Hasbro กันบ้างว่าตอนนี้ Hasbro ไม่ได้ลงใน Central แล้วเนี่ย มันจะมีอะไรมาลง ถ้าเป็นฝั่งของ Central นะครับ เกือบทุกสาขา ตอนนี้ก็จะเป็นงานของพวกที่เป็น McFarlane นะครับ แล้วงานที่เป็นพวก NECA นะ NECA ก็จะเป็นงานประเภทเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ย ก็จะเป็นพวกงานเนี้ยนะครับ อันนี้ 2009 เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Shredder กับ Leonardo นะครับ แล้วก็จะมีงาน McFarlane นี่ ไม่ใช่ McFarlane โทษทีเป็นงาน NECA นะครับ NECA ก็จะเป็น Hellraiser นะครับ Terminator นี่ครับ แล้วก็จะมีงาน Back to the Future นะครับ Hannibal Pirates แล้วก็มีงาน Statue นะ พวกนี้คืองาน Statue ก็คืองานตั้งโชว์นะครับ นี่ แล้วก็จะมีงานนี้ แล้วก็จะมีรถนะ Hasbro ก็ยังมีคอลเลกชันเก่าๆ อยู่อย่างเช่น Shang-Chi นะ Shang-Chi ก็จะเหลือ Shang-Chi อยู่ 2 ตัวนะ แล้วก็จะมีงานที่เป็นแบบ Basic Figure กับงานมังกรนะครับ แล้วก็จะมีงานที่เป็น Marvel Legends ตัวเก่าๆ อยู่บ้างนะ ก็ตอนนี้สินค้าโปรโมชั่นคือซื้อ Hasbro ครบ 300 รับฟรีของแถมลูกกระสุน Nerf ใครมีปืน Nerf อยู่แล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับ มันก็จะเป็นคอลเลคชันเก่าตั้งแต่ Endgame ประมาณโหถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดก็ 3-4 ปีแล้วนะ ใช่ตั้งแต่นี่4 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2018 นะครับ Endgame ตั้งแต่ปี 2018 เลยนะครับ แล้วก็ Spider-Man ชุดเก่าๆ แล้วก็จะมี Iron Man Avenger ชุดเก่าเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีงานที่เป็นรถนะ เดี๋ยวพี่ต้นพาไปดูในส่วนของพวก Batman Batman ก็จะเป็น McFarlane ที่มาใหม่นะครับ ตอนนี้เฉพาะรุ่นคือลด 30% นะ ก็จะมีงานนี่ unmarked ของ Batman Flashpoint นะครับ John Stewart นะครับที่เป็น Green Lantern แล้วก็จะมี Barf นะครับ Collection ที่เป็น Batman Father นะครับ King Father แล้วก็จะมีTransformer ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนิดหน่อยนะครับ ก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ Transformer นะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีงานของ Jurassic World นะครับ ที่เป็นตัว Collection Hammond แล้วก็ Dominion ที่มาใหม่นะ แล้วก็จะมีงานที่เป็น Master of the Universe ฝั่งของ Central World จะมีตัวนี้ Master of the Universe ที่เป็นในเวอร์ชันของ นักมวยปล้ำนะครับ แล้วก็จะมีต่างกันจาก Central Toys R Us นิดนึงก็จะมีนี่ กล่องที่เป็นกล่องใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Savage He-Man นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนอื่นๆ แบทแมนตัวอื่นมีไหม อันนี้ก็จะเป็น Max Rider นะครับ อันนี้เป็น Rider ตัวใหม่ นะครับ นี่จะเป็นรถมอไซค์ แล้วก็จะมี Max Rider แล้วก็จะมี Super Sentai นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นหุ่น Super Sentai นะครับ เดี๋ยวล่าสุดจะมีตัวละครตัวใหม่มาแล้วนะ พี่ต้นเห็นอยู่ นะ แต่ไม่รู้ว่าจะนำเข้ามาวางในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกันพา นะครับ ก็จะมีพวก High Grade นะครับ แล้วก็ Real Grade เนาะ แล้วก็จะมีแบบที่เป็นกันพาแบบเวอร์ชันประกอบแล้ว จริงๆเราเรียกว่าเป็น Action Figure ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีงานโปเกมอน แล้วก็จะมีงานคล้ายๆ มันจริงๆพี่ต้น ถ้าเป็นตัวข้างล่างเนี่ยพี่ต้นว่าน่าจะเป็น statue นะครับ แต่มันไม่ใช่ statue มากๆ แล้วก็จะมีงาน Banpresto นะครับของบันได อันนี้เป็น Banpresto ในส่วนของแบทแมน แล้วก็ซูเปอร์แมน Wonder Woman โคนันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพีซเนาะ พี่ต้นเคยเห็นชาแมนคิงสวยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกาชาปอง ชุดนี้พี่ต้นทำรีวิวไปแล้ว จำได้ไหม ชุดนี้คือน่ารักมากนะครับ กาชาปอง ไปเดี๋ยวเราไปดู Hot Wheels กันสักหน่อย Hot Wheels ของ Central World มีอะไรบ้าง กองนี้เป็นกอง Hot Wheels ก็จะมีแบทแมนจิ๋วนี่ เป็น Classic Series Batman คือมันจะเป็นรุ่นจิ๋วนะครับ นี่ พี่ต้นจะชอบแบบพวกรถแบบเนี้ย ที่มันมีโลโก้ Hot Wheels พี่ต้นว่ามันสวยมาก นะครับ แล้วก็จะมีคอลเลกชันที่เป็นงานแบบพวกที่คล้ายๆรถจริงๆ เขาเรียก replica นะ เป็นล้อยางนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 350 450 แล้วก็จะมีงานชุดเซตแบบนี้ นะครับ ไหนมาดูด้านนี้สิ ด้านนี้ก็จะเป็นโทมัส แล้วก็จะเป็นงานมีเนียนนะครับ มีเนียนก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะมีงาน โทมิทาคาร่านะครับ นี่ จริงๆ คอลเลกชันตัวนี้มันจะมีดิสนีย์มาแล้วที่มีวินนี่เดอะพูแล้วก็มิกกี้เมาส์ แต่พี่ต้นไม่แน่ใจว่าที่นี่ลงหรือยัง นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานโทมี่ทาคาร่าด้วยนะครับ ก็จะมี Jurassic World นะครับ ก็จะมีเนี่ยบลูนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่อยู่ในภาค2เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซตคอลเลกชันของฝั่ง Hot Wheels โทมี่ทาคาร่าแล้วก็ หลายๆอย่างเลย แล้วก็จะมีรถที่มาจากจาด้านะครับ จาด้าจะเป็นรถแบบนี้ นี่ นะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นงาน Funko Pop กันดีกว่าครับ ไปครับ ชั้นนี้แหละครับ ชั้น Funko Pop ชั้นที่ 4 เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Funko Pop ที่ขายใน Central World นะครับ โซน Central World นะ ถ้า Funko Pop ในโซนของฝั่ง Playhouse เนี่ยพี่ต้นว่าเขาน้อยลงไปเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูโซนของฝั่ง Central World กันว่า Funko Pop เยอะไหม ไปกันเลยครับมาถึงแล้วมาถึงแล้วโซน Funko Pop นะครับ ผมอยู่ชั้น 4 ของ Central World จุดแรกเลยก็จะมีนี่เลย พวกงานที่เป็น New Arrival นะครับ อันนี้เป็น Stranger Things นะครับ ตัว Demogorgon นะครับ ในซีซั่น4 ก็จะมีตัวท่านี้ก็จะเป็น What If นี่เป็น Ravager Thanos ก็คือ Thanos เกเรนะครับผม เป็น Thanos ใจเกเรแล้วกันนะครับ Ravager นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานดิสนีย์ก็จะเป็นพวก statue เฮ้ย นี่น่ารัก นี่รวมดาวตัวร้ายเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแก้วนะครับ จริงๆ พี่ต้นมันได้ยินเสียงแบบนี้มันน่าจะโพสต์ลงยากหน่อย แต่ไม่เป็นไร มันน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีงาน Funko Pop ที่เป็นกล่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ Harry Potter อ๋อ นี่มาแล้ว นี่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  What If นะครับ เป็น Captain Carter and Hydra Stomper ในเวอร์ชันบิน แล้วก็จะมี Avenger ที่เป็นเวอร์ชันที่เขานั่งโต๊ะนะครับ แล้วก็มี Hagrid นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นงาน Funko Pop ลด 50%นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู Funko Pop Disney ก็จะมีตัวสามตาที่เป็น Remix นะครับ แล้วก็ Monster at Work นะครับ แล้วก็จะมี Godzilla อันนี้คือครบเซต3ตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมี Batman นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ Star Wars เนาะพี่ต้นไล่ให้ดูเลยนี่นะครับ แล้วก็จะมีงานที่เป็นแบบ White Castle ที่เป็นคล้ายๆกับพวกถุงขนมนะพี่ต้นว่ามันน่ารักนะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นสิเฮ้ยอันนี้มี Turbo Man ด้วย ใครที่เคยดูหนังของอาร์โนลนะอาร์โนลชวาชเนเกอร์นะครับ Turbo Man โอ้สวยนะนี่นะครับผมจริงๆ Turbo Man ก็คือจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในหนังของอาร์โนลซึ่งมันเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันเป็นวันคริสต์มาสที่พ่อก็ต้องซื้อของเล่นมาให้ลูกแล้วก็ไปแย่งชิงกันในห้างนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแมคโดนัลล์นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับผม โอเค น่าจะพอหอมปากหอมคอนะ ยังไงก็ต้องฝากทุกๆคนติดตามคลิปของในช่อง Thetonhero ด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณมากทุกคนเลย รักทุกคนเสมอนะครับ ยังไงเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ I love you ไปแล้ว บ๊ายบาย